ศึกฟุตบอลชายรุ่น U ยี่สิบสอง ระหว่างทีมชาติเวียดนามพบกับไทยคือหนึ่งในเกมที่ถูกจับตามองมากที่สุดในกลุ่มชาติอาเซียนเพราะนี่ไม่ใช่เพียงการแข่งขันธรรมดาแต่เป็นการปะทะกันของสองขุมพลังลูกหนังที่ต่างมีประวัติศาสตร์ความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันทุกครั้งที่ทั้งสองทีมลงสนามเผชิญหน้ากันความดุเดือดความเข้มข้นและความกดดันย่อมพุ่งถึงระดับสูงสุดและเกมครั้งนี้ก็ไม่ต่างกันเพราะตั้งแต่นาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายทุกอย่างเต็มไปด้วยความดราม่าจังหวะพลิกผันและอารมณ์ร่วมที่ทำให้แฟนบอลทอ ทั้งสนามแทบหยุดหายใจ เกมนี้เป็นมากกว่าการวัดผลแพ้ชนะแต่มันคือบทพิสูจน์พลังของทีมรุ่นใหม่เป็นภาพสะท้อนของแนวทางฟุตบอลเวียดนามและไทยว่าใครจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของภูมิภาคในยุคถัดไปแม้ทั้งสองทีมจะมีระบบการเล่นที่แตกต่างกันแต่จุดรวมคือความมุ่งมั่นทุ่มเทและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ซึ่งหลอมรวมให้เกมนี้กลายเป็นค่ำคืนแห่งความทรงจำที่ยากจะลืมเลือน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเวียดนามพยายามสร้างทีมเยาวชนที่เปี่ยมประสิทธิภาพเน้นความเร็ววินัยและการเคลื่อนที่เป็นทีมขณะที่ไทยเน้นเทคนิคการครองบอลความไหลลื่นในการต่อเกมและความคล่องตัวของผู้เล่นตัวรุกทำให้เมื่อต้องมาปะทะกันจึงเหมือนการเผชิญหน้าระหว่างพลังความเร็วกับพลังเทคนิคที่ต่างพยายามพิสูจน์ว่ารูปแบบของใครคือคำตอบที่แท้จริงในเกมฟุตบอลสมัยใหม่ เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขันเวียดนามเปิดเกมบุกด้วยความมั่นใจพยายามตั้งเกมเร็วกดดันแดนกลางของไทยและบังคับให้แนวรับไทยออกบอลพลาดขณะที่ไทยเองเลือกเล่นอย่างสุขุมคุมจังหวะและรอจังหวะสวนกลับที่เฉียบคมทั้งสองทีมต่างวางยุทธวิธีเพื่อชิงความได้เปรียบตั้งแต่ช่วงต้นเกมซึ่งทำให้การต่อสู้ในแดนกลางเป็นไปอย่างดุเดือดและเข้มข้น เวียดนามมักจะปั้นเกมจากจังหวะการเพรสสูงไล่บีบแบบต่อเนื่องทำให้ผู้เล่นไทยต้องระมัดระวังเป็นสองเท่า เพราะเพียงความผิดพลาดเล็กน้อยก็อาจโดนเล่นงานทันทีด้านไทยก็มีความมั่นใจในการเก็บบอลและหาจังหวะหลุดขึ้นหน้าโดยเฉพาะการประสานงานของกองกลางที่มีสายตาแหลมคมและการเคลื่อนที่ของกองหน้าที่พร้อมสอดแทรกทุกวินาที ช่วงกลางครึ่งแรกความดราม่าเริ่มก่อตัวเมื่อเวียดนามได้โอกาสทองจากการหลุดเดี่ยวแต่ผู้รักษาประตูไทยโชว์ซูเปอร์เซฟชนิดที่เรียกเสียงปรบมือทั้งสนามช็อตนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตู แต่ยังเพิ่มความมั่นใจให้ฝั่งไทยกลับมาเดินเกมต่ออย่างชัดเจน หลังจากนั้นไม่นานไทยเริ่มตั้งเกมได้มากขึ้นเล่นบอลสั้นสลับยาวควบคุมจังหวะและโยกเกมไปมาจนแนวรับเวียดนามเริ่มถอยอาการล้าเริ่มเกิดขึ้นจากการไล่เพรสอย่างหนักทำให้ไทยได้โอกาสจบสกอร์หลายครั้งแต่ยังไม่เฉียบคมพอที่จะเปลี่ยนเป็นประตู ความเข้มข้นของเกมเริ่มพุ่งสู่จุดสูงสุดก่อนจบครึ่งแรกเมื่อเกิดจังหวะปะทะบริเวณริมเส้นทำให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายอารมณ์ปะทุขึ้นเล็กน้อย กรรมการต้องเข้ามาหยุดสถานการณ์ซึ่งสะท้อนให้เห็นชัดว่าศึกนี้เต็มไปด้วยไฟแห่งการแข่งขันที่ไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้ใครทั้งนั้น เริ่มครึ่งหลังเวียดนามเป็นฝ่ายโหมบุกอย่างหนักราวกับต้องการยิงประตูให้ได้เร็วที่สุดพวกเขาใช้ความเร็วริมเส้นขยับเกมต่อเนื่องและพยายามเจาะแนวรับไทยที่เริ่มถูกทดสอบมากขึ้นเรื่อยๆจังหวะยิงหลายครั้งเกือบทำให้แฟนบอลเวียดนามได้เฮแต่ไทยยังคงตั้งรับได้อย่างมีระเบียบและเยือกเย็น และแล้วความดราม่าที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้นในนาทีสำคัญเมื่อเวียดนามได้ลูกยิงไกลสุดแรงบอลพุ่งเฉียดเสาไปแบบเส้นยาแดงทำเอาทั้งสนามต้องร้องอุทานไทยพยายามโต้กลับทันทีเกิดเป็นจังหวะสวนที่เร็วและแม่นยำจนกองหน้าของไทยได้หลุดเข้าไปยิงแต่ผู้รักษาประตูเวียดนามยืนตำแหน่งดีและปัดออกได้อย่างเหลือเชื่อ แฟนบอลเริ่มส่งเสียงเชียร์ดังสนั่นทั่วสนามบรรยากาศเข้มข้นจนเหมือนลมหายใจของทั้งสองประเทศกำลังถูกจับจ้องอยู่กับลูกบอลลูกเดียวทุกการสัมผัสบอลทุกการปะทะทุกการยิงล้วนมีความหมายและอาจเปลี่ยนรูปเกมได้ในทันที ช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบ เป็นต้นไปเกมเปิดแลกกันอย่างเต็มตัวไม่มีฝ่ายใดถอยเวียดนามบุกเป็นชุดไทยสวนกลับเป็นคมทุกคนบนสนามทุ่มสุดแรงเพื่อประตูสำคัญประตูที่อาจกลายเป็นตัวตัดสินผลการแข่งขัน จังหวะสำคัญเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมเมื่อเวียดนามเปิดบอลเข้ามาในเขตโทษอย่างแม่นยำกองหน้าพุ่งโหม่งเต็มแรงแต่ผู้รักษาประตูไทยกระโดดพุ่งออกไปปัดด้วยปลายนิ้วเรียกเสียงเฮจากแฟนไทยทั่วสนามในขณะที่แฟนเวียดนามถึงกับยกมือกุมหัวด้วยความเสียดาย อีกเพียงไม่กี่นาทีไทยก็เกือบทำประตูได้เช่นกันเมื่อมีจังหวะยิงโล่งๆหน้าประตูแต่บอลกลับเฉียดเสาออกไปนิดเดียวกลายเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรู้สึกได้ทันทีว่าชัยชนะกำลังแขวนอยู่บนเส้นบางๆที่ยากจะคาดเดา ช่วงทดเวลาบาดเจ็บคือจุดพลิกอย่างแท้จริงทั้งสองทีมทุ่มทุกอย่างลงในสนามไม่มีแรงก็ต้องวิ่งไม่มีพื้นที่ก็ต้องแหวกไม่มีเวลาให้ลังเลแม้แต่วินาทีเดียวเวียดนามเร่งเกมสุดชีวิตไทยกดดันสวนกลับอย่างต่อเนื่องเสียงเชียร์ดังจนสนามแทบสั่นทุกสายตาจับจ้องกับช่วงเวลาสุดท้ายของการแข่งขัน แม้จะมีโอกาสลุ้นประตูหลายครั้งแต่ทั้งสองทีมก็ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูสำเร็จทำให้เกมนี้จบลงแบบที่แฟนบอลต้องลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับความทุ่มเทของนักเตะทั้งสองฝ่ายความดราม่าตลอด เก้าสิบ นาทีคือสิ่งที่ยืนยันชัดเจนว่าเวียดนามและไทยในระดับ U ยี่สิบสอง ต่างมีคุณภาพและศักยภาพสูงเพียงใดและต่างฝ่ายต่างสมควรได้รับคำชื่นชม แม้ว่าผลการแข่งขันอาจไม่ใช่สิ่งที่แฟนบอลบางฝ่ายคาดหวังแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือเกมนี้คือบทพิสูจน์พลังของฟุตบอลอาเซียนอย่างแท้จริงทั้งความเร็วเทคนิคแทคติกความเข้มข้นและอารมณ์ร่วมที่เติมเต็มให้เกมนี้กลายเป็นภาพจำของแฟนบอลทั่วภูมิภาค สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคะแนนบนตารางคือการที่ทั้งสองทีมได้แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานและศักยภาพของดาวรุ่งที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งผู้รักษาประตูที่เซฟเป็น ว่าเล่นกองกลางที่ทำงานไม่มีหมดแรงหรือกองหน้าที่พร้อมสร้างสรรค์จังหวะอันตรายทุกคนต่างแสดงให้เห็นถึงทักษะและหัวใจนักสู้ เกมนี้ยังสะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลเยาวชนของเวียดนามและไทยกำลังพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องการแข่งขันที่ดุเดือดแบบนี้คือภาพสะท้อนของอนาคตที่สดใสของภูมิภาคเมื่อทั้งสองประเทศต่างผลักดันซึ่งกันและกันให้เติบโตขึ้น ไม่ใช่เพียงผู้เล่นเท่านั้นที่โดดเด่นแต่ยังรวมถึงสปิริตของแฟนบอลที่เชียร์กันอย่างล้นหลามทำให้อารมณ์และบรรยากาศภายในสนามเต็มไปด้วยพลังงานสูงสุดซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกมนี้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น แม้ว่าคะแนนในเกมนี้จะบอกเล่าเฉพาะผลการแข่งขันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสนามบอกเล่าเรื่องราวมากกว่านั้นมันคือเรื่องราวของความมุ่งมั่นความพยายามและการไม่ยอมแพ้ของนักเตะทั้งสองฝ่ายเรื่องราวของแรงกดดันที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่องราวของการเรียนรู้จากความผิดพลาดและเรื่องราวของการสร้างประสบการณ์ที่จะใช้พัฒนาตัวเองในเส้นทางฟุตบอลอาชีพ สุดท้ายเกมนี้จะยังคงถูกพูดถึงอีกนานเพราะมันคือหนึ่งในแมตช์ที่รวบรวมทุกองค์ประกอบของฟุตบอลไว้อย่างครบถ้วนทั้งความมดรามาความมันความคาดเดาไม่ได้และคุณภาพของผู้เล่นที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าคุ้มค่าทุกนาทีที่รับชม ศึก U ยี่สิบสอง เวียดนาม vs ไทยครั้งนี้คืออีกหนึ่งบทที่ยืนยันว่าศึกสองคู่อริแห่งอาเซียนยังคงร้อนแรงที่สุดเสมอและต่อให้เวลาผ่านไปกี่ปีแต่ทุกครั้งที่ทั้งสองทีมต้องมาเจอกันบนสนามความดุเดือดและความยิ่งใหญ่ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือเกมที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจของทั้งสองชาติเกมที่ทุกคนทุ่มเทสุดความสามารถเกมที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกถึงความหมายอันแท้จริงของคำว่าฟุตบอลและเกมที่ย้ำให้เห็นว่าการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมไม่จำเป็นต้องมีผู้แพ้หรือผู้ชนะเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจของนักเตะและความสวยงามของกีฬาซึ่งเกมนี้ได้มอบให้เต็มเปี่ยมในทุกวินาที